ติดบ่อแห่งนี้แล้วนะ
นี่เขามั่งนี่นี่นี่เอาไปไปดูในเรือนงามทั้งนั้นเลยพี่น้อง โอ้มีปลาใส่ถุงส่งมาพร้อมด้วย ตัวแรกแหกหมาเนาะครับปลานิลสองตัวเลยโอ้มาอีกแล้วเป็นตะมวนแมนครับเป็นตะมวนครับเป็นตะมวนยอแพ้ครับยอแพ้
เดินทางมาประมาณ
ครับใครตามมาจาก TikTok กดหนึ่งใครตามมาจาก Facebook กดสองนะ
มาเจอกันกับผมเมื่อวานบอกว่าจะสู้ทีมงานคนที่ราตรีได้หรือเปล่าบอกโอ้โหวันนี้จัดเต็มนะ
โอ้ โอ้ยปลาแรกหนึ่งตัวครับ
เพลงให้พี่น้องเซียนแหของเราเซียนสะดุ้งของเรานะครับผมนะได้รับฟังกันไปก่อนเดี๋ยวใจเย็นนะฮะ
นี่ ตับแล้วเริ่มหวานแล้ว โอ้หมาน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 แล้วหมานแล้วหมานแล้ว โอ้ตัวบักใหญ่เลยหมาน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 มันหมาน ตัวอย่างใหญ่เลย อืม ผู้หมานก็หมาน สองแล้วสองแล้วสองแล้ว อืม หมดบัดใดเป็นปลาอ่าน้องเขาได้สองตัวเลยครับพี่น้อง ไปดูกัน โอ้ ตัวงามอยู่เนาะปลานิลเนาะ อืมตัวงามอยู่ครับปลานิลสองตัวเลยหมานหมานหมานครับหมานหมาน อ่านาเขาลากไปอีกแล้วหนึ่งตัวครับโอ้สวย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  ครับเออสุดยอดเลยสุดยอดเลย นี่อ่ะตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ไปเข้าไปดูกันใกล้ๆกันดีกว่า ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
ครับผมสำหรับปีนี้นะฮะเราทำได้สนุกขนาดนี้นะฮะปีหน้าเราจะทำให้สนุกกว่านี้อีกนะครับผม
อ๋อ ตัวไหม นี่นี่นี่ตัวใหญ่เลยครับนี่พี่น้อง นี่ให้เจ้าของเพิ่นยกให้ดู
หลังจากวันนี้นะฮะเวลา
<laughs>
สิบแปดนาฬิกานะครับหรือว่าหกโมงเย็น้
เอ
นะครับเป็นต้นไปนะฮะเราจะทำการปิดบ่อนะฮะทำการปิดบ่อแห่งนี้แล้วนำลูกปลาพันปลามาปล่อยนะครับผมให้ปีหน้านะฮะ
ยตัวอย่างงามเลย นี่ครับโอ้อย่างสวยเลยขอบคุณครับ
ให้ปลา
มามามาน่าอยากโชว์เขาบ้างนี่นี่นี่โอ้ยสุดยอดเลย อืม อ๋อน้าก็ได้ปลานิลนั่นนั่นนั่น ให้ดูเสื้อแดงเราได้ปลานิลนั่นโอ้ผ่านอายุอายะสองตัวสามตัวเลยพี่น้องนนนนนนน เรือเราน่ะเห็นไหมนั่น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  ผ่านอายุอายะเลยปลาน่ะ อ่าสุดยอด เป็นตะมวนแมนครับเป็นตะมวนครับเป็นตะมวนมามาพี่น้องมาเป็นตะมวนขนาดเลย มาครับ
เด้อแต่
โอ
ท่านโช้คดีนะครับ
ปลาตัวบักใหญ่โนนพี่น้องเอ้ยนนนนนน
การพนันผมไม่เล่นนะผมเล่นแต่ไฮโลนะ
เสื้อสีน้ำเงินนู่นนะครับ ยอ
เขาบอกว่าไฮโลไม่ใช่การพนันนะฮะ
เซียนฝั่งหมานอีกแล้วเซียนฝั่งโน่นคนถอดเสื้อนั่นครับพี่น้อง
ครับคนที่ราตรีแจ้งมาว่าอย่างนั้นนะ
เซียนฝั่งแล้วนนตัวบักใหญ่ เลย
เอาดูนะฮะสังเกตมาที่เสื้อสีเขียวนะฮะอยู่บนนี้นะครับ
นะครับ เออ
มาเจอกันกับผมเมื่อวานบอกว่าจะสู้ทีมงานคนที่ราตรีได้หรือเปล่าบอกโอ้โหวันนี้จัดเต็มนะฮะอันนี้เอ็นบอกว่าซ้อมมาอย่างดีนะครับ
อืมเอาอีกแล้วหน้าคนนี้ โอ
เอาเดี๋ยวทีมงานคุ้ณพี่ใหญ่นะฮะนี่เดินทางมาจากบ้านโคกใหญ่นะฮะอ่านี่เดินทางมาจากตำบลนนเจริญอำเภอบ้านกรวดนะฮะบ้านเดียวกันกับดีเจนองนะฮะ
เอาอีกแล้ว
เป็นยังไงนะฮะยอมแพ้ทีมงานสะดุ้งหรือเปล่านะวันนี้นะ เห็นคุณที่เคยแจ้งผมมานะฮะวันนี้ถ้าแพ้สะดุ้งนะฮะบอกว่าจะลงวัวให้พี่น้องที่ไหนของเราได้รับประทานกันแน่นอนตัวหนึ่งนะ รู้สึกว่าจะเอาจริงนะฮะ
แกะในน้ำแล้วแกะในน้ำแล้วปลา นาน พัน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 ไว้ก่อน พัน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 ไว้ก่อน
เอาเดี๋ยวนะฮะขอโจมตีนะฮะไปยังทีมงานนะเพชรฆาตน้ำจืดมาจากน้องหมีนะ วันนี้ว่ายังไงนะครับอ่าเสียงสะดุ้งของเราในวันนี้นะฮะ
มาเขาได้มาอีกแล้ว โอ้ยปลา ครับ ดูน้องแกกันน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  ไม่เงียบเลย
สะดุ้งนะฮะน้ำเดือดแล้วนะฮะทีมงานเชียนแหของเราอย่ายอมแพ้เขาก็แล้วกันนะจ๊ะ
อาดปนหมานอีกแล้วพี่น้อง อาดมดบ่ได้เป็นปลาได้เนาะโอ้ยสุดยอดเลย
นะครับผมเดินทางมาจากบ้านสายพีแปดนะฮะวันนี้เดินทางมาประมาณสี่ชีวิตนะฮะ
มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาอีกแล้วโอ้มาอีกแล้ว มาแล้วตัวแรกพี่น้องตัวแรกแหกหมานเนาะ
หมานหมานหมาน
อืมมาแล้วตัวแรกแหกหมาน ลุ้นกันไปพี่น้องช่วยกันลุ้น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 เซียนฝั่งเยอะอยู่ครับทางนี้ ช่วยกันลุ้นช่วยกันลุ้น
เงียบ ไม่อยู่นะ เงียบโดนเม็ดนะแต่ว่าเงียบ
ครับผมตามคือ สุดยอดขุนช้างเสียงอีสานใต้นำ
ลุ้นช็อตนี้กันครับ ตาแกกำลังดึงอยู่
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับติดต่อได้ที่นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าสาม
ลุ้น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 ช็อตนี้กัน
ศูนย์สี่หนึ่งเก้านะครับหรือว่าติดต่อโดยตรงนะฮะ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ได้ที่เพจเฟซบุ๊กนะครับโสดเต็มเครื่องหรือว่าดีเจนองคนรูปหล่อสองร้อยเมตรนะฮะ
ลุ้นกันลุ้นกัน
เห็นสอบถามมาตั้งแต่เมื่อคืนนะมันมาจริงหรือเปล่านะไอ้ดีเจนองนะไปเจอกับพี่น้องเจแนวของเราบริเวณฝั่งชาวโกครับนะ
ไปครับเริ่มถ่ายกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้น้ำแถวนี้ลึกอยู่เหมือนกันครับแต่ริมฝั่งไม่ลึกนะพี่น้อง
ทางคุณพี่เขยผำไผนะฮะคนหากินนะฮะนี่เป็นเขต
ดูปลาเพิ่น เขาใส่ในถุงกางเกงข้างหลังด้วย นั่น นั่นออกไกลๆเนาะแบบนี้เนาะ โอ้ป่า สุดยอดเลย ดูปลาแล้วเถอะ ยังออกจากกางเกงไม่ได้ ยังออกจากกางเกงก็พุทธแล้วออกแล้ว อ่าน้องเขาได้สองตัวเลยครับพี่น้อง ไปดูกัน โอ้ ตัวงามอยู่เนาะปลานิลเนาะ อืมตัวงามอยู่ครับปลานิลสองตัวเลยหมานหมานหมานครับหมานหมาน
รักนะครับผมเดินทางมาจากบ้านสายพีแปดนะฮะวันนี้เดินทางมาประมาณสี่ชีวิตนะฮะ
มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาอีกแล้วโอ้มาอีกแล้ว
เรียกชื่อพี่เบาๆ
อ่านาคลากไปอีกแล้วหนึ่งตัวครับโอ้สวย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  ครับเออสุดยอดเลยสุดยอดเลย นี่อ่ะตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ไปเข้าไปดูกันใกล้ๆกันดีกว่า ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
ครับผมสำหรับปีนี้นะฮะเราทำได้สนุกขนาดนี้นะฮะปีหน้าเราจะทำให้สนุกกว่านี้อีกนะครับผม
อ๋อ ตัวไหม นี่นี่นี่ตัวใหญ่เลยครับนี่พี่น้อง นี่ให้เจ้าของเพิ่นยกให้ดู
หลังจากวันนี้นะฮะเวลา
<laughs>
สิบแปดนาฬิกานะครับหรือว่าหกโมงเย็น้
เอ
นะครับเป็นต้นไปนะฮะเราจะทำการปิดบ่อนะฮะทำการปิดบ่อแห่งนี้แล้วนำลูกปลาพันปลามาปล่อยนะครับผมให้ปีหน้านะฮะ
ยตัวอย่างงามเลย นี่ครับโอ้อย่างสวยเลยขอบคุณครับ
ให้ปลานี้นะครับจะทำการปิดบ่อแห่งนี้นะฮะเราจะนำลูกปลามาปล่อยเนาะนะครับ
อ่ะน้าเราก็ได้อีกแล้วนี่ โอ้เราหมานทุกช็อตเลยนะหมานตลอดหมดตลอดหมานตลอด นั่น
ครับผมสำหรับปี ปีหกแปดนะฮะในปีหน้านะฮะเจอกันแน่นอนนะครับที่หนองน้ำแห่งนี้ปลาอาจจะใหญ่กว่านี้แน่นอนนะครับ
อ่ะตัวงามตัวงามตัวงาม อ๋อน้าก็ได้ปลานิลนั่นนั่นนั่น ให้ดูเสื้อแดงเราได้ปลานิลนั่นโอ้ผ่านอายุอายะสองตัวสามตัวเลยพี่น้องนนนนนนน เรือเราน่ะเห็นไหมนั่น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  ผ่านอายุอายะเลยปลาน่ะ อ่าสุดยอด เป็นตะมวนแมนครับเป็นตะมวนครับเป็นตะมวนมามาพี่น้องมาเป็นตะมวนขนาดเลย มาครับ
กันดีคุณนี้จากน้องสวนพ่อบ่น้องเสียงออดออกขอไปสิกันใจบางวันแม่ชายมาเกิดแต่เธอหรือว่าจะนะเหมือนเพจสั่งมาสะกิดหัวใจที่นอน
ครับใครตามมาจาก TikTok กดหนึ่งใครตามมาจาก Facebook กดสองนะครับ
เมื่อยังเห็นจะเป็นอ่อน วันแล้วยังไม่คลายไม่สลายพลังยังคอยพุทธไม้ลมตัดอันนี้เปียกใจปากพี่มีเสียบ่คงเมื่อนั้นคนเนียแค่จากยามไม่ทำหัวใจไปคิดถึงคืนเอาเราต้องดูตุราก็ทรมานนี่การรอคอยพี่ได้จากน้องไปถึงไปตะนองตะหน่อยคิดว่านะคนลังคอยใจดังน้อยแทบขาดร้อนร้อน ถ้าหากจะคิดนอกใจ รักสาวใดคิดไว้แต่ใจสงหอนยิ่งคนนั้นอกเออยังนอนตามีสะสวง
ไป เอารุ่นช็อตนี้กัน
ไอ้น้องหักพี่ตาที่มีมันมันไอ้น้องก็ให้ได้แต่ว่า มันดังสายตาวิงวอนกรรมเทนเป็นสอนเสน่ห์ที่ตาพอเจอยิ้มมายิ้มมาพอเจอยิ้มมายิ้มมามันมันอุราอย่าบอกละพี่หัวใจตรงนี้แสนคำบอกว่าหักน้องคือเสีย
ครับโอ้ปานิน
ยิ้มบ่เป็นเห็นสายตาพาใจตากาพาสาวหัวใจ
ยอแพ้ครับยอแพ้
สายตา มอง
ไปเสร็จแล้ว
ลืมหน้าลืมหน้าค่ะ วันนี้กับรูปแบบอิเล็กโทรนค่ะ ปักตามในกับพี่กับน้องน้ำเนกกลากันนะคะ นั่งเคียงผู้สาวใต้ไฟแสงเงาดื่มเหล้าแบน ลืมตอนประแดใจมันดาที่เทียงนาน้อย
อีกแล้วเสร็จแล้ว
ลืมแก้วคาเฟ่กินของแพงลืมแกงเขียน้อยลืมออมบักหอย ผ่านพ้นไปค่ะเมเล่ผลงานก่อนลองก่อนล่ำค่ะขอบคุณแม่เดือนเพ็ญค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะช่วงนี้ สารต่อกระกันนะคะข้อมูลมากไม่อยากรักค่ะผลงานตลอดคนล่ำค่ะ โยโย่ฟอนไปกันค่ะด้านหน้าจอโทรศัพท์กันไดเด้อพี่น้องเด้อ คนที่เลิกกับพี่ไปแล้วยังมีวี่แววที่จะคืนมาใหม่ มันเป็นเรื่องที่จริงแค่ไหน ข้อมูลนี่ไงเป็นสำเนาดังยาก็เมื่อไม่นานน้องไปสีรอกมาเขาบอกเป็นพยานถูกต้องตามใบทะเบียนขาดตับสมเพราะอยู่ในคงคำใส่นั้นไงเพราะอยู่ในคงคำใส่นั้นไง คนที่สี่ที่สามตามมาบอกอยู่ศรีราชาเป็นแม่ค้าขายไก่ คนที่ห้ากลมมลาไซเป็นลูกสาวลุงไพรถ้าจะมาคงอุบล รวบรวมมาแล้วล้วนแต่เป็น
ไปไปดูในเรือน ไปดูในเรือน้าเขากันเขาแบกเข้ามาแล้วนั่น ไปไปดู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  โอ้ ดูกัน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 ดูปลากัน อ๋อดูปลาแกไหมในเรือ อ๋อโธ่ มีไซส์งามๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง โธ่โธ่ อืมมีไซส์งามๆทั้งนั้นเลย โอ้มีปลาใส่ถุงส่งมาพร้อมด้วย อ๋อ ครับ อยู่ในป่าพื้นนู่นเนาะ อืม อยู่ในป่าพื้นนู่นนะ โอ้มีเอาใส่ถุงส่งมาพร้อม <laughs>
มันเอาออกไม่ได้ มันต้องไล่ลูกอ่ะไล่ลูกใหม่
ใช่อยู่ในถุงกางเกงก็มีเหน็บมาในถุงกางเกงเลย
ต้องไล่ลูก
อืม
นั่นแหละมันสอดแล้วมันต้องไล่ลูก
อืม ไม่เห็นอยู่แล้วครับไม่เห็นอยู่แล้ว อ่าตุปลานาครับนั่น ไปลุยป่าผือมานน ลุยป่าผือมาคัก